แรกเห็นผลเลย
โอ้
ครับ
ปีแรกเห็นผลเลย
ดกดกเลยปีแรกดกเลย
ดกเลยต้องบอกว่าดกเลย
ใช่ครับ
และต้นที่โทรมๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นใบเบยมันเป็นไงมั้ง
ก็ ฟื้นฟื้นแล้วก็ใบก็ดีขึ้นมาเดิมเยอะปีแล้วแรงปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเป็นยังไงแล้งแบบวิกฤตเลย
เออ คือรอบข้างนี่เขากลิ่นผลผลิตคือหายไปเยอะ
หายไปเยอะมันแล้งเยอะเนาะแต่ของพี่ผลปรากฏว่า
ครับ เพิ่มเพิ่มมาเดิมเพิ่มมาเพิ่ม
หา ไอ้เพื่อนหายไอ้ตัวเองเพิ่ม
เพิ่มมาเดิม ครับเพิ่มมาเดิม
เพิ่มเพราะ ชุดของเรานะ My Plant Set เนี่ย
ก็ไม่รู้นะผมคิดว่าใช่อ่ะ
ของผมเพิ่มอ่ะของคนอื่นก็ทั้งเขาแล้วบอกได้ไหมว่า
ใช่ใช่ใช่
ก่อนใช้ของเราเนี่ยเคยเก็บได้เท่าไหร่
ก็
ประมาณ
ก่อนทางใช้ก็ห้าหกสิบตัน
สิบตันพอใช้ของเราแล้วเป็นไง
ปีนี้ก็ น่าน่าจะขึ้นหลักร้อยนะมอง
ร้อยตัน
มองดูของน่าจะถึงนะ
โอ้โหไม่ธรรมดาคือได้เข้ามาอีกเท่าหนึ่ง
เท่าตัวครับ
ปีปีแล้วได้เจ็ดสิบป่า
เจ็ดสิบปีนี้เนี่ยพี่แบบอัดเต็มแม็กเลย
เต็มแม็ก
ครับแล้วใช้ทั้งสองแปลงเลย
ใช้ทั้งสองแปลงเลย
เต็มร้อยเลย
ทีนี้มันก็โอ้โหคือคือดกแบบ
ดกดกดก
ดกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็ทรงสวยด้วย
ทรงสวยครับดกมาก
มีคนมาเก็บแล้วเขาเขาเขาบอกพี่ไหมว่าโอ้โหทุเรียนเราเนี่ยคุณภาพ
เขาบอกเออ
เขาว่ายังไงบ้าง
เนี่ยลูกสวยจังนะ
ลูกสวย
ลูกสวย